ต่อที่ระยองอย่างที่น้องพลอยได้เกริ่นเอาไว้ มีเรื่องหลอนๆกับต้นไทร
เริ่มกลัวแล้ว
อายุ 200 ปี
ใช่ค่ะ
นี่ขอซาวหลอนๆเลยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วมีคนไปเห็นไปเจอมาแล้วถึงบอกต่อ
ใช่
แล้วผมว่าจะเล่าให้ฟังเพราะว่าไปสัมภาษณ์มาหลายคนเหมือนกันนะฮะหนึ่งในนั้นที่เจอประสบการณ์หลอนอยู่ขนลุกตามเลยเมื่อกี้อ่านมาตอนแรกนะขนลุกตามเลย
อืม ค่ะ
ไปกันดูที่บริเวณคลองหลังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับ
โอ้โฮ
ในพื้นที่ตำบลตาขันครับที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนี่ต้นนี้เลยคุณต้นนี้เลยที่เขาบอกว่าหลอนสุดๆหลอนไม่รู้จะหลอนยังไงแล้ว
ค่ะ อื้อฮือ
พี่ป๋องกพลนะนี่ถ้าดูนะแวะเวียนไปดูนิดนึงนะว่าความหลอนของตัวนี้จะเป็นยังไง ว่ากันว่าเป็นต้นไทรเก่าแก่ที่มีความเฮี้ยนมากมีวิญญาณมาสิงสถิตอยู่หากใครมาหาปลาตรงจุดนี้ยามดึกดื่นค่อนคืนเจอผีหลอกครับ
อุ๊ย
นักข่าวของเราก็ใจกล้า ห้อยพระไปไม่รู้กี่องค์
<chuckles>
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยว่าเอ๊ะเป็นยังไงตามที่เขาล่ำลือกันจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
แล้วก็ไปกันตอนโพล้เพล้กลางค่ำกลางคืนด้วยนะเนี่ย
แล้วดูบรรยากาศสิพี่อู๋จะไหวไหมเนี่ย
แล้วต้นไทรเนี่ยนะดู
ผูกผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกเข้าไป
ผ้าเจ็ดสี มัดเต็มเลยอ่ะ
ด้วยความ 200 ปีอะเนาะ ต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านใบไปกว้างเลยนะ
ใช่ ขนลุกนะนักข่าวบอกว่าไปถึงนะพี่ ไม่น่าเชื่อขนลุกเกลียวขนลุกเกลียวเลย
โอ
และลมจะพัดมาเป็นฟู่
้ ค่ะ
ฟู่อย่างเงี้ย มีตุ๊กตาแขวนบ้างอะไรบ้างเครื่องเซ่นไหว้น้ำดงน้ำแดงบ้าง เอามาผ้ามาผูกบ้าง ก็เลยไปถามรปภ.คนหนึ่งครับแกอยู่ละแวกนี้ก็เล่าให้ฟังว่าต้นไทรต้นนี้อายุเก่าแก่สิริรวมร่วม200ปีแกรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะเขาก็บอกต่อๆกันมาฉันเกิดมาฉันก็ไม่รู้ว่าอายุเขาก็มาแล้วอ่ะ
นั่นน่ะสิ <chuckles> ค่ะ
ก็เลยถามต่อๆกันมาเขาก็บวกลบคูณหารก็200กว่าปีความเฮี้ยนความอาถรรพ์ไม่ต้องพูดถึงวิญญาณสิงสถิตอยู่ที่นี่เยอะมากโดนหลอกกันแบบหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะพวกที่มาหาปลาตอนกลางคืนนะไม่จุดธูปบอกกล่าวไม่ยกมือไหว้ก่อนล่วงหน้าโดนกันไปเป็นแถบๆส่วนนักเสี่ยงโชคหลายคนที่ไม่กลัวผี แอบมาขอเลขเด็ดถูกหวยกันไปเป็นแถวอ่ะ
โอ้โฮ
อันนี้ต้องใจกล้ามากเลยนะ
ต้องเสี่ยงนิดหนึ่ง แลกมากับเลข
จริง แล้วก็ไปถามพี่แอ๋วนี่อีกคนหนึ่งที่นักข่าวเราไปถามพี่แอ๋วแกเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกสามรสบอกกับนักข่าวของเราบอกว่า เนี่ยเปิดร้านขายปลาหมึกมากว่า10 ปีฉันรู้เลยว่าต้นไทรต้นนี้นะมันเฮี้ยนมันหลอนจริงๆขนาดญาติของฉันเองนะพี่แอ๋วบอกถูกผีต้นไทรหลอกอ่ะ
อุ๊ย
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยฉันมาขายของที่นี่นะขายปลาหมึกสามรสฉันมีเซนส์
ค่ะ เออ
ฉันเนี่ยนี่เห็นไหม
ๆ ขนลุกจริง
ขนลุกอีกแล้ว
ซูมให้ดูเลยเนี่ย
ขนลุกเกลียวขนลุกเกลียวเลย ในช่วงนี้มาขายแรกๆนะมองไปทางต้นไทรทีไรนะมองปั๊บขนลุกพลุบปุ๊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 บมาอย่างนี้ ก็เลยอธิษฐานตั้งจิตว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ต้นไทรพูดผีปีศาจหรือใดๆก็ตามแต่ฉันขอมาขายของใกล้ๆนี้นะต่างคนต่างอยู่นะ
อืม
คนอยู่ส่วนคนผีอยู่ส่วนผีต้องอธิษฐานอย่างเงี้ยทุกวันทุกคืนน่ะ เรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คุณเอ้ย
ใจวิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมแต่คนในพื้นที่เขาก็บอกกันมาอย่างนั้นจริงๆอะนะ
ใช่ ชี้พิกัดนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปพิสูจน์พี่ป๋องพี่เปิงนะ
ค่ะ
บริเวณคลองหลังปั๊มน้ำมันนะที่ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
ส่วนใครเป็นชาวจังหวัดระยองและอยู่แถวนั้นเคยมีประสบการณ์ขนลุกซู่อะไรคอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์มาได้
เดี๋ยวอยากไปอ่านเหมือนกันอยากไปรู้เรื่องราวเหมือนกันนะ